สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องมีตังกับอาทิตย์
ปู่ถิต
Channel นะคะ
Channel
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำหนังหมูต้มกะทินะคะ หรือ
หมูเปรี้ยว
หมูเปรี้ยว ต้มกะทินะคะ นี่ค่ะที่เราหมักไว้นะคะ
เออ
แล้วก็
เลย
มาหมักไว้นะคะ ไว้3 ถึง 7 วันนะคะ มาดูกันนะคะ
ว้าว
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ตั้งกระทะ
ตั้งกระทะ
ใส่กะทิโอ้ย
ใช่ใส่กะทิอู
โอ้โห
แล้วก็รอนะคะเพื่อนๆ
ฉันชอบจริงๆเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน
ต่อไปใส่ผักค่ะ เลยทุกคน มีพริกขี้หนู
นั้นว่าเวลาของเรามันผ่านไปเร็วทุกวันเดียวก็มืดอีกแล้วทุกครั้งที่เราเจอกัน
เต็มไปหมดเลย
เวลาจะมาแค่ไหนก็ไม่เคย
ต่อไปเราก็จะใส่หนังหมูนะคะเพื่อนๆหนังหมูหรือหมูเปรี้ยวนะคะ
ทำให้
ใส่เลยค่ะ
ใส่เลย
แบบนี้ทุกเรื่องก็ดูมันจะเข้าใจ
โอ้
ฉันไม่ต้อง
สีเขียวเหมือนแกงเขียวหวานเลยค่ะ
อะไร เธอก็รู้ว่าชอบอะไร จะหาแบบเธออีกคนได้ที่ไหนกันอยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน
เทหมดเลยจ้าคุณโป้ ปิ้ง ปิ้ง อุ้ย
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคน
คนให้เข้ากันค่ะ
หอม หอมเว้ย
คนให้เข้ากัน
ใจไม่เคยจะหมด
ต่อไปเรามาปรุงรสกันนะคะ
โลกที่ฉันไม่เคยเบื่อ
ชั้นแรกนะคะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ
ใส่ลงไปเลย ยุบเทไปเลยเทไปเลยอึ๊บ
ไปนาน
ต่อไปนะคะก็จะใส่น้ำตาลปิ๊บนะคะ
เธอเหมือนท้องฟ้าตอนเย็นที่มัน
เอามาเลยนี่โยนเอามาเลยพวกยัง
ชีวิตที่ฉันมีเธอเพลิดเพลิน
โอ้โห
ต่อไปใส่ผงชูรสนะคะ
ใส่ลงไปเลยโอ้ย เดียววุฒ
อยากพกเธอไปติดตัวด้วยทุก
ไปใส่น้ำส้มขามนะคะ
ตักใส่ไปเลย ตักใส่ไป ตักใส่ไป
โอ้ร้อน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  ต่อไปใส่น้ำปลานะคะ
ไมโครเว ฟ อุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆแดดออกก็ยังไม่อุ่นเท่าตอนที่อยู่กับเธอคืนนี้จะใกล้ไม่มีผ้าห่มเพื่อจะได้เจอบางครั้งก็หนาวเกินไปทำให้ฉันตาพาดเลยที่ฉันพอจะความไม่ใช่คนแต่ว่า
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่มะเขือเทศแล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ
เอาเทไปเลยอึ๊บ
ไมโครเวฟ
เอาฟังนี่จะเสร็จ
อืม
อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน
ได้แล้ว น่ากินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าแซ่บอีหลีเด้อ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไม่
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะแต่ทำไมหนูหายไปนานเพื่อนๆงงกันไหมปู่งงไหม
งงเลยพวกงงเลยไปไหน
เพราะว่าหนูติดโควิดต้องกักตัวที่วัด
10 วัน
10 วัน หนูคิดถึงปู่คิดถึงพ่อแม่เอ้ยพ่อแม่เราก็ติดเต้นนี่หว่า
พ่อ คิดถึงเพื่อนๆคิดถึงครู
คิดถึงเพื่อนๆคิดถึงคุณครู ไม่ได้ไปเรียนตั้งนานพ่อไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงไหม
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
น่ากินนะปูนะ
น่าอร่อยลูกเอ้ย เดี๋ยวปู่กิน
ตักน้ำด้วยอะปู
นี่น้ำ
กินกับข้าวโรยแซ่บอีหลี
ไม่เจอกันนานจริงลูกเอ้ย
พอเลยแล้วมั้ง
ร่อยอยู่
นี่ไปสองคำเลยนะถ้าขายอีกสามนะ เอาไหม เอาไหม ไป
ไม่รอจริงเลย ไม่รอเหรอ
ลอยไม่ลอย
ลอย
ลอยจัง
จัง ขาหมู
หมูนุ่มนิ่มแล้วก็น้ำกะทินะคะหอมมัน
อร่อย
อร่อยนะคะ
กินเลย
นี่ค่ะ อร่อยมากเลยนะ สามารถทำกันได้นะคะอาหารภาคใต้ของบ้านเรานะคะ หมูเปรี้ยวนะ หนูเรียกว่าหนังหมูนะคะอร่อย
นึบๆดีนะ
นุ่ม
นั่งนึบๆ
โคตรอร่อย ไม่เผ็ดเลย
ที่แป๊ะเดี๋ยวเขาต้มกะทิถ้าถือได้ลูก ปู่วันที่3 เลยนะ
มีให้ไม่ตำ
ปู่วันที่3เลยเนาะ
ตัวชิมิซีเที่ยวอร่อยไหม
นิ่มร้อย น้ำร้อยเท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่ เพื่อ
อร่อย
อร่อยดิลูก
โอ้ มันเหมือนอะไรสักอย่างแหละ แต่มันเหมือนวาซาบิมากกว่านะมันขึ้นจมูก
ลูกเส้นส้มลูก
ราดหมูซิว โอ้ปลาละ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 เลี้ยว นี่
หั่นก้อนโอ้
เนี่ย <coughs> น้ำร่อยอ่ะ
น้ำก็กิน อร่อยนะ
นี่นะคะที่หนูใช้ทำนะคะก็คือ หมูสามชั้นนะคะหรือก็จะใช้เป็น หัวหมูนะคะ
หนังวัวค่ะละ
ห รือ ต่างๆนะคะเรื่องของหมูนะแล้วก็ใช้เป็น
หนังวัว
เนื้อวัวนะคะแล้วก็
หนังวัว
หนังวัวถูกแล้ว
ถูกอ่ะ
ถึงก็มีหนังปลาด้วยนะคะ
ไข่ส้มอร่อย
สออร่อย
อิ่ม
อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์น้องไม่ตังกับปู่ถิตด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.